เป็นไงบ้างหมิง
ไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
เหรอ เจ๋งไหมอะ
เนี่ย
เขียวแดง
แล้วฝั่งนี้สีอะไร
แต่เขาคงไม่ให้เล่นแล้วล่ะ
ไม่เจ็บนะ
ไม่มีคนเลยเงียบมาก
ไม่มาอย่างบ้าดูสิ
อืม
มีแมลงมาเต็มเลยนะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วก็หยิบออกเหรอ
ก็ไม่เป็นไรก็เล่นไป
ขยับอยู่อ่ะ
อืม แมลงอะเหรอ
อืมตกน้ำก็ยังขยับ ตกมามันตกมัน ไม่ไม่นานมานี้
อืมอืม
มันตกน้ำ
เงียบมากเลย มีคนหรือเปล่าวะเนี่ย